รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
คืนนี้ฉันอยากจะพูดคำอุปมาเรื่องเศรษฐีโง่ และคำอุปมานี้ถูกพูดถึงซ้ำๆในหนังสือพระกิตติคุณอย่างน้อยสามเล่ม ฉะนั้นฉันเชื่อว่าการที่เราได้เห็นเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก มันจะต้องเป็นเรื่องสำคัญแน่ๆ ฉันอยากจะเริ่มต้นด้วยการแบ่งปันข้อพระคัมภีร์นี้กับคุณที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ฉันจะสอนคืนนี้เลย แต่ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าอยากให้ฉันเริ่มต้นแบ่งปันข้อพระคัมภีร์นี้ก่อนที่ฉันจะเทศนา เพื่อให้มั่นใจว่าเราเข้าใจเรื่องหลักๆที่เราทุกคนควรทำในชีวิต สองโครินธ์บทที่ห้า ข้อยี่สิบ บอกว่าเราเป็นทูตของพระเยซูคริสต์ นั่นหมายความว่าเราเป็นตัวแทนของพระองค์ และพระเจ้าให้พระลักษณะของพระองค์สำแดง ผ่านทางเรา ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนส่วนตัวของพระองค์ ฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจว่าตัวคุณเองในโลกนี้คุณเป็นตัวแทนส่วนตัวของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงสำแดงหรือพยายามสำแดงพระองค์ต่อผู้อื่น ผ่านทางคุณ ที่จะยอมให้พระองค์เข้าไปในชีวิตของพวกเขา เราจึงวิงวอนท่านในนามของพระคริสต์ จงยึดความโปรดปรานของพระองค์ตามที่ได้นำเสนอให้ท่าน และให้คืนดีกับพระเจ้า ก่อนที่คุณจะทำภารกิจอื่นเราต่างมีสองอย่างที่ต้องทำเราถูกเรียกในฐานะผู้ได้รับการไถ่ และเราถูกเรียก ในฐานะผู้ที่คืนดีแล้ว และเราถูกเรียกในฐานะผู้ที่คืนดีแล้วที่จะช่วยนำคนอื่นให้กลับมามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า ฉันอยากจะหนุนใจคุณว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองจดจ่อหรือใช้พลังงานทั้งหมดที่มีพยายามไขว่คว้าทุ่มเทแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะคุณจะได้เห็นในคำอุปมาคืนนี้ว่าตอนนี้คุณอาจจะมีทุกอย่างที่ตัวเองต้องการแต่ก็ยังเป็นคนหนึ่งที่มีความทุกข์ใจที่สุดบนโลกนี้ ความชื่นชมยินดีของเราสันติสุขของเราไม่สามารถพบได้จากสิ่งที่เราครอบครอง หรือพอร์ตการลงทุนของเรา หรือการมีสำนักงานส่วนตัวที่มีป้ายชื่อของเราติดอยู่ที่ประตูหรืออยู่ในกลุ่มสังคมที่มีหน้ามีตา มันจะเกิดขึ้นได้จากการที่มีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าและรักษาตัวอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์เท่านั้น เหตุผลที่ทำให้ฉันมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้คนในโลกนี้ ก็เพราะทุกวันนี้โลกเราอยู่ในยุคที่ย่ำแย่ เราถูกเลือกให้เกิดมาในยุคสมัยนี้ คุณถูกเลือกให้มีชีวิตอยู่ในยุคนี้ พระเจ้ามีเป้าหมายสำหรับคุณ คุณอาจจะไม่ได้เป็นนักเทศน์บนธรรมาสน์ แต่คุณจะเป็นคำพยาน และเหตุผลหลัก ว่าทำไมคนถึงไม่ติดตามพระเยซูคริสต์มากขึ้น เหตุผลหลักว่าทำไมคริสเตียนถึงยังถูกล้อเลียน ถูกมองข้าม และผู้คนไปโบสถ์น้อยลงเรื่อยๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าผิดเพี้ยนไป แต่เป็นเพราะบางอย่างที่ผิดเพี้ยนไปของเราเองในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของพระองค์ อาเมนไหม และนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องรับผิดชอบ ได้โปรดอย่าติดสติกเกอร์หลังรถ หรือสวมสร้อยคอไม้กางเขนเลย ถ้าคุณยังไม่อยากอย่างน้อย พยายามที่จะออกไปยังโลกภายนอกและประพฤติตัวให้สมกับที่พระเยซูต้องการให้เราเป็น อาเมนไหม เอาล่ะ ลูกาบทที่สิบสอง เริ่มต้นในข้อสิบสาม มีคนหนึ่งในฝูงชนนั้นทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ช่วยบอกพี่ชายของข้าพเจ้าให้แบ่งมรดกแก่ข้าพเจ้าด้วย น่าสนใจมากนะ ฉันหมายถึงถ้าคุณมีโอกาส ถ้าคุณมีโอกาสได้พบพระเยซูในเวลาสั้นๆ และคุณจะขออะไรก็ได้อย่างหนึ่ง <laughs> สิ่งที่เราขอจะเป็นสิ่งที่เปิดเผยตัวตนของเราให้โลกรู้ และเปิดเผยบุคลิกของเรา เพราะฉะนั้นเขาอยากจะได้เงินมากขึ้น และดูเหมือนว่าพี่ชายของเขามีบางอย่างที่เขาไม่มี และเขาอยากให้พระเยซูเข้ามาช่วยแบ่งสมบัตินั้นให้กับเขา แต่พระองค์ตรัสตอบเขาว่าพ่อหนุ่มใครตั้งเราให้เป็นผู้พิพากษาหรือเป็นผู้แบ่งมรดกให้ท่าน พูดง่ายๆพระองค์กำลังบอกว่า ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ทำไม่ได้ หรือไม่ได้บอกว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่มีส่วนในมรดกที่ว่า แต่พระองค์กำลังบอกเขาว่า นั่นไม่ใช่งานของเรา <laughs> เราไม่ได้มาเพื่อให้ทุกอย่างที่เจ้าอยากได้ มีบางอย่างที่สำคัญกว่านั้นกำลังเกิดขึ้น และพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงระวังให้ดีจงหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่าง คือความปรารถนาที่อยากจะมั่งคั่งมากเกินไป ความโลภที่อยากจะมีมากขึ้น เพราะว่าชีวิตของคนไม่ได้อยู่ที่การมีของฟุ่มเฟือย คือไม่ได้ขึ้นอยู่กับการครอบครองทรัพย์สินมากมาย หรือมีมากเกินความต้องการ ทีนี้ ฉันอยากจะหยุดตรงนี้ก่อน ฉันอาจจะหยุดบ่อยๆในระหว่างเทศนาวันนี้ เพราะเวลาที่คุณเริ่มบอกคนอื่นว่า สิ่งของต่างๆที่เขาครอบครองไม่ควรเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับเขา ทันทีเลยคนฟังก็จะเริ่มกังวลว่า นึกออกไหมคุณกำลังจะบอกพวกเขาว่าพวกเขาจะไม่มีทางได้ครอบครองอะไรส่วนตัวแล้วฉันเชื่อว่าพระเจ้าอยากให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์ คุณจะไม่อ่านพระคัมภีร์แต่ไม่เชื่อตามนั้น ฉันเชื่อว่าพระองค์อยากให้ในสิ่งที่เรายังขาดอยู่ แต่ฉันไม่เชื่อว่าพระองค์อยากให้คริสเตียนคนไหนก็ตามมีมากเกินกว่าที่เขาจะรับไหว และยังให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตเขา และไม่ว่าทุกวันนี้คุณจะมีสมบัติน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณจัดการสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ไม่ได้คุณก็จะจัดการไม่ได้แน่นอนถ้าคุณมีมากกว่านี้ ถือเป็นความเข้าใจที่ผิดว่าถ้าฉันมีเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ฉันจะถวายให้กับงานประกาศ ก็ถ้าคุณมีแค่สิบเหรียญแล้วคุณยังไม่ถวายเลยคุณก็จะไม่ถวายหรอกถ้าคุณมีเงินหนึ่งล้านเหรียญฉันกล้าพูดเลยผู้ที่ซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยจะถูกแต่งตั้งให้ดูแลสิ่งของมากมายแต่ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์ในสิ่งที่เล็กน้อยที่คุณมีก็เป็นไปได้สูงว่าคุณจะไม่ได้มีมากกว่านี้แน่และถ้าคุณมีน้อยวิธีการใช้เงินของคุณก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกกับถ้าคุณมีเงินมากขึ้นเราได้เห็นเรื่องราวในพระคัมภีร์ที่เราให้ชื่อว่าเงินถวายของหญิงม่ายน่าประหลาดใจว่านั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งใจบันทึกไว้ตรงนั้นให้อยู่ตรงนั้นนี่เป็นเรื่องของผู้หญิงตัวเล็กๆที่ถวายเงินที่มีมูลค่าเท่ากับหนึ่งเพนนีในปัจจุบันแต่กลับเป็นที่รู้จักทั่วโลกที่ถูกพูดถึงทุกที่นั่นไม่ใช่เพราะว่าเธอถวายเงินเยอะหรอกนะแต่เป็นเพราะว่าเธอถวายทั้งหมดที่เธอมีแน่นอนมีคนถวายมากกว่านั้นเป็นเงินหลายดอลลาร์แต่เงินที่พวกเขาถวายนั้นไม่ได้สร้างความลำบากอะไรเลยเห็นไหมถ้าคุณเป็นคนมีฐานะร่ำรวยแล้วคุณถวาย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ดอลลาร์ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรและไม่ได้กระทบกระเทือนคุณเลยแต่รู้ไหมถ้าคุณมีแค่สิบและคุณถวายหนึ่งหรือสองก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะหมายความว่าคุณจะไม่มีเงินพอที่จะไปทำอย่างอื่นที่คุณอยากจะทำในสัปดาห์นั้นเงินเป็นบททดสอบเรื่องใหญ่มากฉันเชื่อว่าเราจะถูกทดสอบสองด้านด้วยกันเกี่ยวกับเงินฉันคิดว่าเราต้องผ่านบททดสอบเรื่องพฤติกรรมของเราเวลาที่เราไม่มีเงินเลยและพฤติกรรมของเราเวลาที่เรามีเงินมากมายอาเมนไหมซึ่งถ้าเราทำตัวไม่ดีเวลาเราไม่มีเงินเลยก็เป็นไปได้สูงว่าเราคงจะทำตัวไม่ดีแน่ๆเวลาที่เรามีเงินมากมายแต่ก็ยังมีหลายคนในโลกนี้ที่เริ่มต้นถูกต้องพวกเขามีความตั้งใจดีพวกเขาเป็นคนดีพวกเขาทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ความโลภนี่แหละ ที่อาจจะเข้ามาครอบงำคุณ มันอาจจะเปลี่ยนคุณ ให้เป็นบางอย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าตัวเองอยากจะเป็น และความโลภพูดง่ายๆก็คือเป็นจิตวิญญาณที่มักจะร้องว่าขอมากขึ้น ขอมากขึ้น มีบางคนตอนนี้ ซึ่งฉันก็ต้องเตือนตัวเองด้วยเหมือนกันว่าทุกวันนี้คุณมีมากกว่าที่คุณคิดว่าตัวเองจะมีได้ซะอีก พระเจ้าช่วยให้ธุรกิจของคุณไปไกลเกินกว่าที่คุณคิดไว้ พระเจ้าทรงยกชูคุณ พระองค์ ฉันหมายถึงปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในประเทศนี้ ไม่ใช่ประเทศนี้แต่ในชีวิตเราที่ลูกชายฉันเรียกว่าปัญหาของประเทศโลกที่หนึ่ง นึกออกไหม คุณไม่ต้องเครียดหรอกถ้าแอร์ของคุณไม่ทำงาน คุณต้องรอสองสัปดาห์โน่นถึงจะซ่อมได้ นี่เป็นปัญหาของประเทศโลกที่หนึ่ง อาเมนไหม คือพวกเราเคยชินกับความสบาย พวกเราเคยชินกับความสะดวก ที่จริงๆแล้วมันกำลังทำร้ายเราอยู่ เพราะมันทำให้เราอ่อนแอลง ขี้บ่น เรายอมแพ้ง่ายเกินไป เราไม่รู้วิธีต่อสู้หรือยืนหยัดเพื่อต่อสู้อะไรเลย ถ้าให้พูดตรงๆก็คือโลกที่เราอยู่มันแย่ลงทุกวัน บางคนที่มีชีวิตมานานแล้ว เราได้เห็นทั้งสองด้านของเรื่องนี้ แต่ฉัน ฉัน ฉันสัมผัสถึง สิ่งที่เด็กๆในยุคนี้จะต้องรับมือถ้าเราไม่ใส่ใจกับการที่จะบอก ความจริงให้พวกเขารับรู้มากขึ้นเรื่อยๆ อาเมนไหม เพราะฉะนั้น ความโลภก็เป็นปัญหา มันเป็นบางอย่างที่ ถ้าคุณลองอ่านในพระธรรมวิวรณ์หรือที่อื่น ตอนที่พระเยซูพูดถึงสิ่งที่ทำให้คนเราไม่ได้เข้าไปในสวรรค์ ประโยคเดียวกันที่พูดถึงฆาตกร คนโกหก คนล่วงประเวณี คุณจะเห็นว่ามีคนโลภด้วย ดังนั้นมันไม่ใช่แค่ นึกออกไหม ทุกวันนี้มีบาปหลายอย่างที่กลายเป็นความบาปที่ยอมรับได้ มันเหมือนกับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพระเจ้านะ และความเห็นส่วนตัวของฉันก็คือเราจำเป็นต้องควบคู่กับคำสอนเรื่องพระเจ้าทรงรักเราพระเมตตาของพระองค์พระสิริของพระองค์และความดีของพระองค์หรือการที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราฉันคิดว่าบางครั้งเราควรต้องฟังเรื่องขุมนรกเปลวไฟหรือกรรมฐานซะบ้างนึกออกไหมเราจำเป็นต้องฉันตั้งใจฟังคำเทศนาเรื่องความเกรงกลัวพระเจ้าเพราะเป็นเรื่องที่คนเราไม่ค่อยคุณไม่ค่อยฟังคำเทศนาเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่ทุกวันนี้คนไม่ชอบฟังคำเทศเรื่องนี้สักเท่าไหร่แต่เมื่อถึงวันหนึ่งทุกคนต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและรายงานชีวิตของตัวเองมนุษย์ทุกคนจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและรายงานชีวิตของตัวเอง ซึ่งฉันหมายถึงฉันหวังว่าตัวเองจะมีอะไรให้พูดมากกว่าแค่บอกว่าลูกใช้ชีวิตทั้งหมดไขว่คว้าสิ่งที่ตัวเองต้องการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและไม่เคยรู้สึกพอใจเลยเป็นคนเห็นแก่ตัวเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างเดียวที่ฉันรู้เกี่ยวกับความโลภก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามยังไงคุณก็ต้องสู้กับมัน วิธีที่ดีที่สุดที่จะต่อสู้กับมันคือการเป็นผู้ให้ด้วยใจกว้างขวาง ฉันไม่ได้พูดถึงการถวายในถุงถวายที่โบสถ์เท่านั้นฉันพูดถึงทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณการให้เวลาการทุ่มเทตัวเองการให้ด้วยคำอธิษฐานการหนุนใจการให้คำชื่นชมและแน่นอนว่าให้เงินของคุณด้วย หลายปีที่แล้วพระเจ้าตรัสบางอย่างกับฉันที่ฉันไม่ใส่ใจมากนักคุณเองก็คงไม่ใส่ใจมากเท่าไหร่ถ้าฉันบอกกับคุณแต่ฉันชอบแบ่งปันสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำในชีวิตของฉันกับพวกคุณ ฉันคิดว่านี่เป็นสิทธิอย่างเดียวที่ฉันจะแบ่งปันได้ ฉันอธิษฐานเผื่อคนคนหนึ่งให้พระเจ้าทำบางอย่างให้พวกเขาตามที่เขาต้องการ และนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับฉัน เมื่อไหร่เจ้าจะเลิกอธิษฐานขอให้เราทำสิ่งที่จริงๆแล้วเจ้าก็ทำเองได้แต่เจ้าแค่ไม่อยากทำ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเสลาหยุดพักและใคร่ครวญดู เราอยากให้พระเจ้าแก้ไขให้เพราะ เราไม่อยากลำบากหรือไม่อยาก เสียสละอะไรบางอย่างแต่เรากำลังทำร้ายตัวเอง ยิ่งเราปล่อยตัวเองไปตามกระแส ของโลกนี้เท่าไหร่ ก็มีแต่จะทำร้ายตัวเองมากเท่านั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองอยากได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มีชีวิตที่ดีได้ แต่ต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วย อาเมนไหม ถ้าคืนนี้คุณปรบมือไม่ดังฉันจะเทศต่อไปอีกสามชั่วโมง เอาละ คุณเห็นไหม และพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าระวังให้ดีจงหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่าง คือความปรารถนาที่อยากจะมั่งคั่งมากเกินไปความโลภที่อยากจะมีมากขึ้นเพราะว่าชีวิตของคนไม่ได้อยู่ที่การมีของฟุ่มเฟือยคือไม่ได้ขึ้นอยู่กับการครอบครองทรัพย์สินมากมายหรือมีมากเกินความต้องการและพระองค์ก็เล่าคำอุปมาให้เขาฟัง เห็นไหมพระเยซูอยากจะพูดเรื่องนี้พระองค์เลยเล่าเรื่องอุปมา โดยบอกว่า ไร่นาของเศรษฐีคนหนึ่งเกิดผลบริบูรณ์มากเศรษฐีคนนั้น จึงคิดในใจว่าฉันอยากให้คุณสังเกตว่าเขาไม่ได้อธิษฐานถึงเรื่องนี้เลยเขาคิดในใจกับตัวเอง ข้าจะทำอย่างไรดี เพราะว่าข้าไม่มีที่ที่จะเก็บพืชผลของข้า หมายความว่าเขามีมากเกินกว่าที่จะจัดการไหว เขามีมากจนไม่มีที่พอจะเก็บสิ่งเหล่านั้นแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้ ถามพระเจ้าด้วยว่าควรจะทำยังไงดี เขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นบ้าง แต่เขาคิดกับตัวเอง <laughs> และตัดสินใจว่าเขาจะทำยังไงกับสิ่งของทั้งหมดที่มี แล้วเขาก็บอกว่า ตรงนี้ฉันวงกลมไว้ทุกที่เลยที่เขาบอกว่าข้าจะ เขาจึงคิดว่าข้าจะทำอย่างนี้ คือจะรื้อยุ้งฉางของข้าและจะสร้างใหม่ให้ใหญ่โตขึ้น แล้วข้าจะรวบรวมข้าวและสมบัติทั้งหมดของข้าไว้ที่นั่น แล้วจะบอกกับจิตใจของข้าว่า จิตใจเอ๋ยเจ้ามีทรัพย์สมบัติมากเก็บไว้พอหลายปี จงอยู่สบาย กินดื่มและรื่นเริงเถิด <laughs> แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า โอ้คนโง่ <laughs> คุณรู้ไหมว่าคนโง่เป็นยังไง คนโง่ก็คือคนที่พลาดจุดประสงค์หลักของชีวิตทั้งหมดไป นั่นคือคำจำกัดความอย่างหนึ่งของการเป็นคนโง่ พวกเขาได้พลาดประเด็นหลักสำคัญของการมีชีวิตไป เพราะอย่างนี้ฉันถึงเริ่มต้นด้วยสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบ เพราะฉันอยากให้คุณรู้ประเด็นสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่ฉันสอน นอกจากการมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์และการได้รู้จักกับพระองค์ก็คือการออกไปและเป็นตัวแทนของพระองค์ ให้คนอื่นเห็นคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ ไม่อย่างนั้นแล้วที่ทำมาทั้งหมดก็ไม่มีประโยชน์เลยสักนิด ถ้าทุกอย่างที่เราทำมีแค่การเทศนา บอกทุกคนว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหน พระเจ้าทรงรักพวกเขามากแค่ไหน นึกออกไหม พระเจ้าอยากให้พวกเขามีอะไรมากแค่ไหน และพระองค์อยากจะยกชูคุณ พระองค์อยากจะนึกออกไหม ให้คุณ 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 ฉันเองก็อาจจะตกหลุมพรางนั้นก็ได้ พวกคุณทุกคนก็อาจจะตกหลุมพรางนั้นได้เหมือนกัน แล้วฉันบอกคุณเลยว่าความโลภเป็นปีศาจที่มันจะฉุดคุณไว้ มันเป็นไปได้ที่เราอาจจะมีเพียงเล็กน้อย แต่เรามีใจกว้างกับสิ่งที่เรามี มากกว่าเวลาที่คุณมีทรัพย์สินมากมาย นี่แค่เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ ความโลภเป็นวิญญาณชั่วที่กรีดร้องขอมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า โอคนโง่ ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกเอาไปจากเจ้า แล้วของที่เจ้ารวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใคร <laughs> รู้ไหม พระคัมภีร์บอกไว้ว่าคนดีจะทิ้งมรดกไว้ให้ลูกหลานของเขา น่าสนใจมากสำหรับฉัน พระองค์ไม่ได้บอกว่าลูกของเขา แต่บอกว่าลูกหลานของเขา และรู้ไหมฉันคิดว่าถ้าทุกอย่างในชีวิตของเราเป็นไปอย่างถูกต้อง เราก็จะมีชีวิตอยู่ยาวนาน จนได้เห็นลูกของเรา อายุแก่ลง แล้วพวกเขาก็มีเงินทองของตัวเองเมื่อถึงเวลานั้น ที่พวกเขาได้จากการทำงาน จนสุดท้ายก็ตกไปถึงหลานของเขา ฉันขอบอกคุณอย่างหนึ่งว่า คุณอาจจะทำงานตลอดชีวิตเก็บหอมรอมริบให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หลายคนที่ทำงานตลอดชีวิตและเก็บเงินเพื่อวัยเกษียณ พวกเขาอยากจะมั่นใจว่าพวกเขาไม่ต้องกังวลพอถึงเวลาเกษียณ ซึ่งก็เป็นเรื่องฉลาดที่จะวางแผนสำหรับอนาคต คือมีหลายคนทำแบบนั้นแต่หลังเกษียณได้หนึ่งปีเขาก็เสียชีวิต เพราะฉะนั้นคุณควรจะมีความสุขกับสิ่งของที่คุณมี ในขณะที่คุณยังมีความสุขกับมันได้อยู่ หรือในพระธรรมปัญญาจารย์ก็ได้อธิบายอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณอาจจะทำงานตลอดชีวิตและครอบครองทรัพย์สินทุกอย่างที่สุดท้ายต้องทิ้งไว้ให้คนอื่นต่อไป แต่คุณไม่รู้เลยว่าเขาจะทำยังไงกับมันบ้าง ดังนั้นชีวิตของเรามันมีอะไรมากกว่า แค่การสะสมสิ่งของไว้ให้มากที่สุดแล้วสร้างโรงนาที่ใหญ่ขึ้น ดูว่าคุณจะมีได้มากแค่ไหนเพื่อจะได้รู้สึกสบายใจมากขึ้น ถ้าเราเชื่อในพระวจนะพระเจ้าจริงๆ จะไม่มีทางที่เราไม่อยากถวายให้กับพระเจ้า ยิ่งคุณถวายมากคุณก็จะมีทรัพย์สมบัติสะสมไว้บนสวรรค์มาก ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ สวรรค์บนโลกนี้เราจะมีชีวิตอยู่แค่ เราคิดเผื่อไปเลยว่าสักเก้าสิบปี โอเค คุณอยากจะอยู่ถึงร้อยปี สมมติว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีก็ได้ แต่บนสวรรค์เป็นที่ที่คุณจะใช้ชีวิต ชั่วนิรันดร์เราคิดไม่ออกเลยว่ามันจะนานมากแค่ไหน ดังนั้นมันจะดีกว่าไหม ถ้าเราจะเก็บทรัพย์สมบัติไว้บนนั้น มากกว่าบนโลกนี้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย รู้ไหม ใครก็ตามที่มีท่าทีที่ไม่ดี ในโบสถ์ช่วงเวลาของการถวายทรัพย์ ก็คงจะเจอปัญหาหนักแล้วล่ะ ก็พวกเขาแค่อยากได้เงินของเรา ทุกที่ที่คุณไปเขาก็พยายามจะเอาเงินของคุณอยู่แล้ว เวลาคุณไปปั๊มน้ำมันเขาก็อยากได้เงินของคุณ เวลาคุณไปร้านขายของเขาก็อยากได้เงินของคุณ เวลาคุณไปช้อปปิ้งเขาก็อยากได้เงินของคุณ เวลาคุณไปร้านอาหารเขาก็อยากได้เงินของคุณ ที่เดียวที่คนรู้สึกไม่พอใจก็คือที่โบสถ์ ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเลย จริงไหม เราจะต้องเข้าใจ เราต้องเข้าใจว่านี่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่มารซาตานทำ เพราะว่ามารซาตานมันไม่อยากให้มีการถวายทรัพย์กับข่าวประเสริฐและถูกเทศนาออกไป ฉันกำลังพยายามอยู่นะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด คนที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัว และไม่ได้มั่งมีฝ่ายพระเจ้า ก็เป็นเช่นนั้นแหละ พระเยซูตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่า เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตว่าจะเอาอะไรกิน และอย่ากระวนกระวาย ถึงร่างกายว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหาร และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่ม ฉะนั้นฉันอยากจะบอกว่าชีวิตมันมีอะไรมากกว่า แค่การได้ครอบครองทรัพย์สิน แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ จงปิติยินดีในพระยาเวห์และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน อย่าแสวงหาพระเจ้าแค่เพื่อต้องการสิ่งที่คุณอยากได้เท่านั้น นั่นคือคริสเตียนแบบทารก ซึ่งก็ไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่แย่สักเท่าไหร่ ฉันเชื่อว่าเราทุกคนต่างก็มีช่วงฮันนีมูนเล็กๆแบบนี้กับพระเจ้า เป็นคริสเตียนทารกที่น่ารัก มีทั้งขวดนม มีทั้งผ้าอ้อม มีทั้งผ้าห่มน่ารักน่ารัก นึกออกไหม เราทูลขอพระเจ้าในสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราต้องการ และพระองค์ก็ตอบคำอธิษฐานเราหลายอย่างด้วยกัน แต่คุณก็จะต้องมาถึงช่วงจุดเปลี่ยนด้วย แม่น้ำที่ว่าก็จะเหือดแห้งลง คุณจะเลิกสุ่มเปิดพระคัมภีร์และเอานิ้วจิ้มเพื่อจะได้ถ้อยคำจากพระเจ้า คุณจะต้องศึกษา <laughs> และเติบโตขึ้น ทุกอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์ อาจจะมีบางอย่างที่คุณจำเป็นต้องรอ เพราะยิ่งถ้าเราได้มาง่ายเท่าไหร่ เราก็จะยังเป็นคริสเตียนทารกอยู่อย่างนั้น การที่เราจะเติบโตขึ้นคุณจะต้องเผชิญสถานการณ์บางอย่าง ดังนั้นมันจะมีช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่พระเจ้าไม่ได้ต้องการ แค่ ยี่สิบ นาทีในทุกเช้าที่คุณใช้เวลากับพระองค์เพื่อให้วันนั้นผ่านไปด้วยดี แต่สิ่งที่พระองค์อยากให้ออกมาจากปากคุณก็คือ พระเจ้าลูกรักพระองค์หมดหัวใจ วันนี้ลูกจะทำอะไรเพื่อพระองค์ได้บ้าง โปรดส่งใครสักคนให้ลูกได้ช่วยเหลือเขาในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันผ่านช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมาแล้ว ฉันอธิษฐานเป็นประจำทุกวันว่าพระเจ้าโปรดส่งใครมาก็ได้ในวันนี้ที่ลูกจะได้ช่วยเขา โปรดให้ลูกเห็นคนที่ลูกจะได้เป็นพระพรให้กับเขา อย่าเอาแต่อธิษฐานขอพระพรเท่านั้น แต่ให้อธิษฐานขอที่จะได้เป็นพระพรให้กับคนอื่นด้วย สุภาษิตสิบห้าข้อยี่สิบเจ็ดเป็นพระคัมภีร์ที่ดีมากบอกว่าคนที่ตะกละหากำไรก็ทำให้ครอบครัวของตนลำบาก หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อเก้าและสิบส่วนพวกที่อยากร่ำรวย ส่วนพวกที่อยากร่ำรวยก็ตกอยู่ในการล่อลวง และติดกับดักของความอยากมากมายที่โง่เขลาและอันตรายซึ่งฉุดคนเราให้ลงไปสู่ความพินาศและความย่อยยับเพราะว่าการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมดแต่ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเงินเป็นสิ่งที่ชั่ว เงินเป็นสิ่งที่ดี ยิ่งคุณมีเงินมากคุณก็จะเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้มาก แต่กุญแจสำคัญก็คืออย่าได้ขอเอาแต่ขอพระเจ้าที่จะมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแต่ขอให้พระองค์ประทานให้คุณเท่าที่คุณจะดูแลไหวและให้พระองค์ยังเป็นที่หนึ่งในชีวิตของคุณอยู่ องค์ประกอบหลักอย่างหนึ่งในการสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ก็คือการเป็นคนไม่เห็นแก่ตัวเรามักจะสายตาพร่ามัวเวลาเราจ้องอยู่ที่เงินทองหรือทรัพย์สินมากจนเกินไปแทนที่จะทำอย่างนั้นให้เรามองหาโอกาสที่เราจะได้เสียสละเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆก็ได้อย่างเช่นการยิ้ม การตัดหญ้าในสวนของใครสักคน ทำเรื่องง่ายๆให้พวกเขาที่เป็นการบอกให้เขารู้ชัดเจนว่า ฉันห่วงใยคุณ ให้คุณจำไว้เสมอว่าคุณจะไม่มีทางไม่ถวายให้กับพระเจ้าไม่ว่าทางใดก็ตาม